สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องนะครับ ช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ในการใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับของมันสำปะหลังเฮานี่นะครับผม พี่น้องที่ปลูกไปนะครับผม ได้คอมเมนต์เข้ามาถามหลายๆ คนว่าใส่ปุ๋ยครั้งแรกนี่ ใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ เฮาจะใส่ในช่วงอายุประมาณเท่าไหร่นะครับ เพิ่นว่านะครับ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็กำลังเริ่มเฮ็ดใหม่นะครับ เป็นปีแรกนะครับ เพิ่นบ่เข้าใจในการใส่ปุ๋ยนะครับผม แล้วบัดที่นี่นะครับผม การใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็จะมีช่วงจังหวะนะครับของเพิ่นนะครับ แต่ละช่วง แต่ละช่วงนี่อายุนี่บ่ท่อกันนะครับผม อันดับแรกครับพี่น้อง บางท่านนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นเลยนะครับ แต่นะครับ บาดนี่หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ย สิใส่ครั้งแรกนี่ประมาณอายุเท่าใดเพิ่นว่า ผมจะแนะนำเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นครั้งแรกเนี่ย มันเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตช้า เพราะว่าเพิ่นก็จะหากินอาหารในใต้ดิน อาหารเฮามีเท่าใดนะครับ หรือว่ามีมากน้อยบ่ท่อกันนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกมาหลายปีแล้วนะครับ ดินที่เฮาปลูกมาหลายปี ดินอาจจะเสื่อมสภาพ หรืออาจจะมีธาตุอาหารบ่เพียงพอสำหรับมันสำปะหลัง อาจจะเฮ็ดให้มันนี่โตช้านะครับ เหตุผล อายุที่เหมาะสมในการใส่ครั้งแรกสำหรับผู้ที่นะครับบ่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้น ก็คือหลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับผม หลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ ให้เฮารีบนะครับ นำปุ๋ยเม็ดนะครับมาใส่นะครับ เรียกปุ๋ยเม็ดมาใส่ในช่วงจังหวะฝนกำลังตกลงมาเที่ยวหนึ่งหรือสองเที่ยวแล้วนะครับผม มันกำลังแทงยอดนะครับ แทงยอดออกนะครับ กำลังยืดนะ แล้วบัดที่นี่เฮาต้องเร่งนะครับ เร่งใส่ปุ๋ยเพิ่นนะครับ ใส่ปุ๋ยแบบใดนะครับ ปุ๋ยเม็ดผมจะแนะนำอยู่สองสูตร หรือนอกเหนือจากผมแนะนำก็ได้คือกันนะครับ แต่ว่าผมจะเน้นเป็นไนโตรเจนสูงก็คือ 4600 นะครับ หรือ 1845 นะครับผม ใส่หยอดตามโคนเหง้านะครับ หยอดตามโคนเหง้านี่ให้พี่น้องนะครับ เอาคืบมือเฮานี่นะครับ คืบหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถหยอดได้เลยนะครับ หยอดเป็นหยอดกบเอานะครับ ใส่เสียม ใส่วัสดุอุปกรณ์ที่เจ้าของมีนะครับ ขวดให้เป็นหลุมแล้วก็หยอดตามหลุมแล้วก็กบไว้นะครับผม ในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ฝนกำลังตกนะครับ น้ำฝนจั่งบ่ชะล้างไปนะครับ ในช่วงจังหวะที่เหมาะสมก็คือหลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ สำหรับพี่น้องที่บ่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้นนะครับผม แต่นะครับ กรณีพี่น้องที่หว่านปุ๋ยรองพื้นมาพร้อมกันแล้วนะครับ หว่านปุ๋ยมารองพื้นมาแล้วนะครับ ผมจะแนะนำให้ใส่ช่วงจังหวะแรกนี่ ใส่เป็นปุ๋ยเม็ดนี่ 45 นะครับ 45 วันหลังปลูกหรือ 60 วันนะครับ อยู่ในช่วงนี้แหละครับ 45 มื้อนะครับ ไปฮอด 60 มื้อนี่ ไปครบ 2 เดือนเนี่ย จะใส่ครั้งแรกนะครับผม หยอดตามโคนเหง้าคือกันนะครับผม เลือกใส่เอา บางคนว่าใส่สูตร 15 ได้บ่ในช่วงแรก ใส่ได้ครับ แต่ว่าผมบ่แนะนำให้ใส่นะครับ เพราะว่าช่วงแรกนี่ มันเฮาเนี่ยต้องการธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับผม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ยังบ่ทันได้สำคัญในช่วงอายุมัน 1-2 เดือนนะครับ ในช่วงแรกๆ มันยังบ่มีความต้องการนะครับ แต่ก็ต้องการคือกัน แต่ว่ามันบ่ทันได้ถืกช่วงเพิ่น ใส่ไปแล้วก็เปล่าประโยชน์ครับพี่น้อง ใส่ไปแล้วเพิ่นก็บ่สามารถจะเอามากินในช่วงความจำเป็นที่เพิ่นกำลังมีการเจริญเติบโตนะครับ การเจริญเติบโตนี่ก็คือเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบนะครับ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมในช่วงแรกเนี่ย มันสำปะหลังบ่ทันได้ต้องการนะครับ เพิ่นต้องการตั้งแต่ไนโตรเจน จะเอาไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบเพิ่นให้ใหญ่เร็วโตไวนะครับ เฮาจะต้องเน้นจั่งซี้นะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หัดปลูกมันใหม่หรือว่าเพิ่งมาปลูกมันนะครับ ให้ใช้หลักคือผมแนะนำนะครับ ในช่วงแรกนะครับ เร่งต้นเร่งใบก่อน การเร่งต้นเร่งใบก็คือธาตุไนโตรเจนนะครับผม ธาตุไนโตรเจน เว้าง่ายๆว่าธาตุอาหารไนโตรเจนเนี่ย มันจะซอยให้มันเฮานี่ใหญ่ไวโตไว นี่คือหลักการในการปลูกมัน เฮ็ดจั่งใดให้มันใหญ่ ใหญ่เร็วโตไว สำหรับผู้ที่บ่ได้ใส่รองพื้นนะครับ ให้หยอดนะครับ หยอดตามโคนเหง้าเลย หลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ หยอดไปแล้วปุ๊บนะครับ ฝนตกลงมาบ่เกิน 1 สัปดาห์นะครับ เขียวงามนะครับ เร่งต้นเร่งใบให้เพิ่น ให้เพิ่นเขียวงาม ให้เพิ่นใหญ่ไว ให้เพิ่นทันหมู่นะครับ บางเทื่อนะครับ เฮาปลูกมัน เฮาบ่ได้ใส่รองพื้นเนี่ย เฮาจะเห็นความแตกต่างเลย ผู้ที่เขาเจ้าใส่รองพื้นนี่ หรือไฮ่ใกล้ๆกันเนี่ย เพิ่นใส่รองพื้น มันสิงามเร็วนะครับ มันสิงามเร็ว แล้วเฮามาใส่นำก้นมันอาจจะช้าแหน่ แต่เฮาบำรุงดีๆ กะทันคือเก่าครับพี่น้อง ให้พี่น้องเขามาติดตามนะครับ เขามาติดตาม เขามาเบิ่งในคลิปผมนะครับ มีหลายๆคลิปที่แนะนำลักษณะนี้นะครับผม เขามาติดตามกันไว้นะครับผม ผมก็จะแนะนำในช่วงจังหวะที่เหมาะสมสำหรับจะใส่ปุ๋ยนะครับ บ่ว่าจะเป็น 16-88 จั่งซี้ก็สามารถใส่ได้ครับ แต่ว่าเฮาก็ต้องเน้นเป็นตัวหน้าเป็นหลักนะครับ ในช่วง 1-2 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ บางเทื่อผมก็ตอบคอมเมนต์บ่ทันนะครับผม แต่ผมจะลงเป็นคลิปให้เขามาเบิ่งนะครับผม ก็ขออภัยหลายๆที่ผมตอบคอมเมนต์บ่ทัน หรือว่ายังบ่ทันได้ตอบผู้ใดนะครับผม นี่ครับก็คือหลักการหลักเกณฑ์ในช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ถ้าหลังจากปลูกไปแล้ว ให้คิดว่าถ้าผู้ใดบ่ได้ใส่รองพื้นนะครับ หลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ บ่เกิน 45 มื้อให้รีบใส่เลยนะครับ ให้มันเฮาใหญ่ไวโตไว มันเฮาจั่งสิบ่หลั่งนะครับผม บางคนใส่รองพื้นไปแล้วนะครับ แล้วก็มาใส่ช่วงที่ 2 ช่วงแรกเนี่ย ช่วงครั้งแรกเนี่ย มันเฮาเนี่ยใหญ่สูงท่วมเพียงคอท่วมหัวก็มีครับพี่น้อง สูงเป็นเมตรก็มีเด้ 2 เดือนนะครับผม ถ้าพี่น้องใส่ปุ๋ยรองพื้นนี่ดีนะครับ เป็นหยังติ เพราะว่าเฮาได้หว่านปุ๋ยสะกระจายไปทั่วแปลง เพราะว่าเพิ่มธาตุอาหาร บ่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ มีเบิดนะครับ ในใต้ดินเฮานี่ พืชต้องการในช่วงใดเพิ่นสิดูดซึมขึ้นมากิน หล่อเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบ เลี้ยงหัวเพิ่นไปตาม เป็นไปตามกลไกอัตโนมัติที่พี่น้องเนี่ยได้หว่านลงไปแล้วนะครับ แต่พี่น้องที่บ่ทันได้หว่าน บ่ได้หว่านรองพื้นเลยนะครับ บ่มีเวลาหว่านหรือเฮ็ดไปแล้วยังบ่ทันความเข้าใจกะ เฮาก็สามารถหยอดได้ บำรุงทางดินเฮาไปก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องปุ๋ยเม็ดหยอดครั้งแรกนะครับ จั่งเสริมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเว้าเรื่องเสริมทางใบให้พร้อมนะครับ บัดที่นี่นะครับ ในช่วงจังหวะนะครับที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่เพิ่นใส่รองพื้นนะครับ เป็นช่วงครั้งแรกนี่ก็คือ 45 ถึง 60 วันนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ เติมเพิ่นเข้าไปนะครับ เติมปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ ให้มันเฮานี่แฮงจะใหญ่ไวนะครับ บางเทื่อบางคนเนี่ยเพิ่นสูงแล้วนะครับ ใหญ่แล้วโตแล้ว หรือว่าใส่ไปแล้วรอบหนึ่งสองรอบ มันเฮานี่สูงเพียงคอท่วมหัวแล้ว หยุดไว้ซะก่อนนะครับ หยุดไว้ซะก่อน อายุครบ 2 เดือนนะครับ เฮ็ดให้มันลงหัวนะครับ ใส่สูตรฮอร์โมนมันลงหัวนะครับผม บางคนเนี่ยเพิ่นว่าย้านมันลังนะครับ บ่เป็นหยังครับ ถือว่ามันเฮางามนะครับ ได้รับธาตุอาหารครบถ้วนนะครับ ถือว่ามันเฮางามแล้ว ขวดเบิ่งหัวเด้อบาด อายุครบ 2 เดือน ขวดเบิ่งหัว ถ้าหัวมันเนี่ยท่อนิ้วมือหรือท่อปากกาแล้วนะครับ ให้ใส่นะครับ ให้ใส่ฮอร์โมนนะครับ ให้ฉีดเพิ่นลงหัวนะครับ มันเฮาจะบ่ขึ้นต้นนะครับ มันเฮาจะบ่ขึ้นต้นนะครับ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องในช่วงจังหวะที่เหมาะสมสำหรับใส่ปุ๋ยเม็ดครั้งแรกเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนโตที่เฮาจะแนะนำอีกนะครับผม ในช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้ใส่รองพื้นเด้อ ประมาณหลังจากปลูกไปแล้ว 1 เดือนนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยมาหยอดได้นะครับ บ่ว่าจะเป็น 18 45 บ่ว่าจะเป็น 46 00 นะครับ หรือนะครับ 16 8 8 จังซี่ก็ได้นะครับ ขอให้เน้นตัวหน้าเป็นหลักนะครับ ให้เน้นตัวหน้าเป็นหลักนะครับ หรือว่าผู้ใดได้ใส่รองพื้นแล้วก็ประมาณ 45 ถึง 60 วันนะครับ ใส่ในช่วงแรกนะครับ ในช่วงครั้งแรกนะครับ ใส่ปุ๋ยเม็ดสำหรับปุ๋ยเม็ดนะครับ ครับผมผู้ใดฟังแล้วนะครับ มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ แชร์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจังใดในช่วงนี้เด้อใส่แบบนี้เด้อมันจังจะงามนะครับ มันจังจะได้ผลดีนะครับ ได้ผลผลิตสูงนะครับผม แค่ กะบ่มีหยังหลายครับกะขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ